สวัสดีค่ะ เอ่อตื่นเช้ามานะคะเพื่อนๆ เจอ เอ่อ จิ้งจกนะเอาคิดว่าเขาเป็นอะไรเขานอนนิ่งเลยค่ะเขานอนนิ่งอยู่ตรงกลาง เอ่อห้องห้องน้ำนะจ๊ะ ไอเราก็เข้ามาอาบน้ำ แล้วทำไมจิ้งจกก็ตัวเขา ไม่ได้ดูรับ แบบไม่ได้โดนเหยียบไม่ได้โดนทับไม่ได้โดนอะไรแล้วทำไมเขานอนนิ่งอ้าวก็ หยิบเอา อ่ามามาอุปกรณ์มาลองช่วยชีวิตเพราะเราไม่กล้าเอามือจับเนาะเราก็อ่ะลองดูซิก็เอาไอ้ฝาพลาสติกอะไรสักอย่างเนี่ยมาเขี่ยเขี่ยอ่ะเขาวิ่งเขาก็วิ่งจึ๊ด แล้วก็ไปหยุดแล้วก็เราก็ไปเคลียร์อีกเขาก็วิ่งจึ๊ดแล้วก็ไปหยุดเอ๊ะทำไมปกติจิ้งจกนี่ต้องวิ่ง หนีเลยอะนะคะ แต่เนี่ยดูเพื่อนพิมพ์ก็เคลียร์เคลียร์เพื่อที่จะออกจากประตูพอมาดูอีกทีอ๋อหางเขาเริ่มลอกแล้วก็ท่อนตรงหัวเขาก็เริ่มเริ่มลอกเหมือน เหมือนก็เลยคิดได้ว่าอ๋อเนี่ยเขาเขาวิ่งมาถึงตรงนี้ได้ เราก็เลยคิดว่าหรือจิ้งจกกำลังลอกคราบ เพื่อนๆเคยได้ยินหรือเปล่าแต่อันนี้เพื่อนพิมพ์ก็คิดเองนะ เหมือนเคยได้ยินว่าจิ้งจกลอกคราบมันมีเนาะมีแบบลอกคราบอะ แต่ว่างูลอกคราบอะมีแน่ๆงูลอกคราบคือ เขาเขาจะเหลือคราบเป็นรูปงูแบบบางๆให้เราเห็นเลยเนาะ แต่ว่าจิ้งจกลอกคราบเรายังไม่เคยเห็นคราบจิ้งจกทิ้งไว้ในบ้านให้เราเห็น เราเลยไม่รู้ว่าไอ้จิ้งจกลอกคราบจริงมีจริงไหมแต่อันเนี้ยดูแล้ว ดูแล้วคงจะใช่นะคะเพื่อน เพื่อนๆว่าไหม ใช่ไหมคะจิ้งจกลอกคราบเนี่ย แต่เมื่อกี้ที่เห็นตอนแรกยังไม่เห็นว่าเขาจะหลุดออกเลยนะแล้วเดี๋ยวสักพักหนึ่งอะ เนี่ยเพื่อนเพื่อนเห็นตรงหัวไหมมันมัน มันเป็นไอ้สีดำๆเหมือนกับว่าผิวผิวของมันอะ ไปอยู่รวมกันคือถอดเปลือกออกไปแล้วอะผิวมันอะเนาะ แล้วท่อนหางก็เหมือนกัน คือเหมือนยาวผิดปกติมากๆเลยก็คือ ส่วนหางก็คงจะจะมีผิวที่หลุดออกมาแล้วก็เหลือหางที่สั้นกว่านี้นะคะอ่าเพื่อนๆดู อันนี้เขาเขามาซุกอยู่ตรง คือเราเขี่ยจะให้จะให้เขา เอ่อพ้นทางเดินที่กลัวเราจะเหยียบนะคะ กลัวเราจะเหยียบแต่อันเนี้ยดูแล้วมันจะลอก ลอกลอกลอกไปจนจะหมดละ จนจะหมดละค่ะเพื่อนๆอันนี้ถ่ายแบบ <laughs> เนี่ย เนี่ยดูสิ เนี่ยผิวมันอะออกแบบนี้แล้วค่ะ โอ้เพื่อนพิมพ์ก็ปกตินะ ไม่เคยเห็นจิ้งจกนอนนิ่งอยู่ขนาดนี้เอาเพื่อนๆที่เคยเห็น ติดตามชีวิตหรือว่าเห็นเขาแบบ เขาจะอยู่นิ่งๆแบบนี้ไหมแล้วเขาจะอยู่แบบ นิ่งๆแล้วลอกเสร็จเขาก็ หายไปเลยหรือว่าคาบเขายัง คาบเขาอะทำยังไงกับคาบที่เขาลอกไปหรือว่า หายไปด้วยเนาะ หรือว่า ยังไงเดีย กินไปด้วยหรือเปล่าอะไรทำนองนั้นนะคะ เพราะว่าไม่เคยเห็นจริงๆแต่อันนี้ไม่ใช่อาการตายอาการเจ็บอาการป่วยหรืออะไรก็คือคงจะเป็นอาการที่เขา เขาลอกคราบแน่นอนนะคะเดี๋ยวสักพักเรา จะมาตามติดดูว่าเออมุมเนี้ยจะเป็นที่อยู่ของเขาตลอดไปหรือหมายความว่าจนกระทั่งลอกหมดหรือเปล่าหรือว่าเขาหายไปหลังจากนี้นะคะโอเคนะคะเพื่อนๆก็เป็นคลิปที่กำลังจะจะเอ่อเตรียมตัวอาบน้ำก็มาเจออยู่กลางบ้าน กลางเนี่ยกลางห้องน้ำทางเดินเนี่ย ก็เลยอ่ะ อ่ะหลบมุมไว้ตรงนี้ละกันเพื่อความปลอดภัยเนาะ โอเคนะคะไปแล้วนะจิ้งจกน้อย จะเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีค่ะ